ยินดีต้อนรับสู่ไบอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารและอัปเดตเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถครอบครัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยฟีเจอร์ที่พัฒนาใหม่และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นคำตอบของ Honda ต่อความต้องการรถจักรยานยนต์ที่เชื่อถือได้ ประหยัดน้ำมันและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในตลาดที่เน้นความคุ้มค่า รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูลเวฟ แต่มีการอัปเกรดในหอลายจุดที่ทำให้มันโดดเด่นยิ่งขึ้นในกลุ่มรถแบบ underbone เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบหก ใหม่มาพร้อมกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมชุด fairing และลวดลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีตัวเลือกสีใหม่ที่ทันสมัยเหมาะกับทั้งวัยรุ่นและคนทำงานในเมือง โครงสร้างยังคงมีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้ควบคุมง่ายแม้ในสภาพจราจรที่หนาแน่น ในด้านเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศที่ปรับปรุงให้ขับขี่ได้ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันมากขึ้นซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda ระบุว่ารุ่นนี้ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่รุ่นเวฟยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เกียร์ของรุ่นนี้เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายโดยไม่ต้องบีบคลัตช์เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไป หรือแม้แต่ผู้ที่ทำงาน Delivery ด้วยต้นทุนดูแลรักษาที่ต่ำ เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่น้อยหน้า ตัวรถมาพร้อมเบาะนั่งคู่ที่นุ่มสบาย ช่วงล่างปรับปรุงใหม่เพื่อรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และมีช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง สามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือของใช้เล็กๆน้อยๆได้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลแอนะล็อกที่ให้ข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน เช่นระดับน้ำมันความเร็วและระยะทาง เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่าครบถ้วน เพราะมาพร้อมระบบเบรกคอมบีเบรกของ Honda ที่ช่วยกระจายแรงเบรกให้สมดุลช่วยให้เบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้นยางแบบไม่มียางในและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงก็เสริมความปลอดภัยได้อีกระดับ สรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ลงตัวทุกด้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนคนทำงานหรือพนักงานส่งของรถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ทั้งด้านประสิทธิภาพความประหยัดความสะดวกและราคาที่คุ้มค่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมไบอัปเดต หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยนะครับ